สวัสดีครับพวกช่องเอไออีกแล้วนะครับนะวันนี้เราก็มา DIY กันนะครับนะเรื่องการแป่งโฉมรถกระบะข้อกระบะเก่านะครับนะที่ขึ้นสนิมนะครับให้กลายเป็นข้อกระบะใหม่นะครับนะด้วยงบประมาณที่ประหยัดนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับสภาพของเดิมนะครับนะก็จะเป็นสนิมเครอะเลยนะครับนะอันนี้เป็นเป็นของเก่าจากเขามานะครับนะก็ผุบ้างอะไรบ้างทีนี้เราก็ต้องขัดต้องเก็บรอยเก็บ อะไรทาความสะอาดพื้นผิวให้ดีเลยนะครับนะก่อนที่จะลงสีใหม่นะครับนะก็ขัดก็อะไรม,มีวิธีการขัดนะครับนะตามคลิปเลยนะครับแรกนะครับต้องเริ่มต้นด้วยการเอาสนิมเก่าออกก่อนนะเคละเลยครับนะเอาสนิมเก่าออกนะครับแล้วก็อุดรอยอุดรอยรั่วนะรอยผุเนี่ยนะครับนะก็ตัวนี้เนี่ยเป็นข้อของดีกโก้นะีกโก้ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าอยู่ค่อนข้างนานแล้วมันก็ปลูกมาแล้วนะครับก็ถึงเวลาต้องทําสีนะครับอันดับแรกนะครับเริ่มต้นด้วยการขัดก่อนนะครับขัดมาอุลางเลยนะก็เราใช้เครื่องทุนแรงนะครับโดยขัดใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ขัดออกนะครับขัดจนเกี้ยงเลยน,นะ 嗯。Mm. เนี่นครับงานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะไม่เรียบเนียนนะครับเนื่องจากสนิมทินมีเยอะแล้วขนุนครนะับรูครับจากนั้นก็เชื่อมรอยที่มันรั่วนะครับ นะโดยใช้เหล็กเติมเข้าไปนะครับนะตรงนี้เนี่ยมันผูกลามแหลกลานมาแล้วครับนะฮะก็สังเกตว่าหัวจิ้มรูเชื่อมไปปั๊บทะลุทะหเลยนะครับนะแต่ว่าด้วยเหล็กตัวที่เขามาทำเนี่ยมันบางด้วยนะครับนะฮนะก็แท้งใจททำงานยากเลยครับนะก็ต้องอุดยือหลายรอบเลยนะครับ เพราะว่าพอแต้มเชื่อมไปปั๊บมันข้างบนมันก็ลามลามขึ้นไปเรื่อยลามขึ้นไปเรื่อยนะฮะก็ต้องเติมทั้งเหล็กทั้งลวดเชื่อมเลยนะครับนะที่เป็นเส้นๆนั่นคือลวดเชื่อมแก๊สนะครับนะลวดเชื่อมเหล็กแก๊สนะฮะเอาไว้เติมครับท่านที่ทํางาน DIY พวกงานเหล็กหรืองานเหล็กบางๆนะฮะบางทีเราตัดแล้ว ขอบมันไม่เรียบไม่เสมอนะครับนะใช้ลวดตัวนี้ครับเติมมันค่อนข้างจะได้ผลเลยนะครับผมพยายามเบาไฟให้มากๆเลยนะครับไฟอ่อนแล้วนะเะค่อยแๆ,ๆแต้มค่อยๆแต้มเลยนะครับอานนี้เป็นงานงานแก้เลยนะครับนะ นะครับสังเกตดูว่าพอเชื่อมไปปั๊บมันจะมันจะลามไปเลยนะฮะ mm hmm. หมดแล้วครับ mm hmm. คือพูดง่ายๆครับมันมันอยู่กับเหล็กอีกท่อนหนึ่งฝั่งนู้นนะครับพ mm hmm. อฝั่งนี้เนี่ยไม่อยู่แล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ เราก็ต้องเติมเติมเข้าไปในส่วนที่ที่ด้านบนเนี่ยนะครับที่มันยังหนาอยู่นะฮะเราค่อยไล่กลับมาข้างล่างอเคดูผมจะไล่ปรับไฟเรื่อยๆนะครับก็ต้องเชื่อมพอพอถ้าหยุดพอจนมันเย็นแล้วนะครับต้องคอกขี้สลายออกก่อนนะครับไม่งั้นพอเชื่อมถ้าที่เชื่อมทับไปเลยเนี่ยไม่งั้นมันจะไม่ติด ันจะไปเกาะกับที่สลักนะครับตัดนะเศษไปดูไปเลอยเลยนะครับนะจากเดิมตอนแรกเห็นรูนิดเดียวนะครับแต่มันถึงข้างในนะครับ,นะรบก็เชื่อมอุดรูจนจนได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับนะอุดจนหมดแล้วนะฮะคือไม่ต้องสนใจความสวยความไม่สวยนะครับเนะชื่อมไม่สวยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขัดขัดแล้วเติมอีกทีหนึง่งนะ แต่ตอนนี้ต้องต้องเชื่อมอุดให้สนิทก่อนนะครับไม่เป็นนั่นเลยนะฮนะสังเกตว่าผมเชื่อมซ้ําไปหลายทีนะครับงานนี้เป็นงานแก้ครับค่อนข้างลําบากเลยนะฮะ ก็สีตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่วีรัตเ็กเนะครับนะผสมกับแม่สีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นสีคำคำนิดนึงปกติรัตเ็กเนี่ยจะออกสีเงินนะครับแต่ว่าถ้าสีเงินมันก็ดูไม่เก๋อัน <c oughs> นี้ครับก็พอมันหมาดหมาดหรือมาหมาดแล้วเนี่ยก็มากิ้งซับนะกิ้งซับให้มันเป็นเม็ดเม็นะครับสีมันก็จะออกมาเป็นเม็ดเม็ดนะก็ดู <c oughs> เท่ปิ๊กแบบกนึงครับ โดยสรุปนะครับนะการหลังจากที่ใช้นะครับพ่นแล้วนะผ่านมาระยะเวลาค่อนข้างพอสมควรแล้วละครหลายปีอยู่เหมือนกันนะนะทีนี้ว่าผมมาสรุปให้เลยนะครับสีที่เลือกควรจะเลือกใช้นะครับควรจะเป็นสีตระกูลอ e ี็อกซีนะอี e ็อกซีที่ติดทนนะครับนะเช่นสีโจตันอะไรพวกนี้นะครับนะตระกูลโจตันทั้งหลายนะนะกับตระกูลลาเทก นะครับ t o a และ e c h นะแต่ว่าข้อดีข้อเสียของ2ตัวนี้ก็จะต่างกันนะครับนะโดยที่ตระกูลเจ้าตระกูลโจตันเนี่ยนะครับจะสีจะไม่ค่อยเงางามอะนะครับนะพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าเวลาติดแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยไม่ค่อยแตกมาเป็นเป็นเกร็ดนะครับนะในขณะที่โจตันนะครับก็ดีเอ้ยในขณะที่ t o a นะครับนะของเขาก็ดีนะครับติดแน่นติดทนดีนะครับนะ แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่าเนื้อมันจะค่อนข้างหนานิดนึงนะเวลาบรรทุกหรือกระทบกระแทกอะไรพวกนี้เช่นขนเหล็กขนอะไรพวกนี้นะครับถ้ามันกระแทกนะครับมันจะแตกหลุดออกมาเป็นเป็นชิ้นเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ข้อดีข้อเสียก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครเลือกเลยนะนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ